ฝนตกแล้ว น้องมาดาทานข้าวกับอะไร ฮะ ปลาอะไรเนี่ย ปลาอีหยัง
ปลากระป๋อง
ปลายังเกาะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง แซ่บบ่ ป้อนพ่อแหน่ ป้อนพ่อแหน่คำหนึ่งป้อนเข่าพ่อแหน่ พ่อหิวข้าวแล้ว ปลากินเย็นไหม มาดา มาดา เย็นบ่
บ่ พ่ออันนี้อันนี้
อิหยัง อุ๊ย ย่าน
บ่ มาได้อาบน้ำบ่ มาได้อาบน้ำยังดี
มันกัดเด้อ
มาได้อาบน้ำบ่ยังดี
กิ้งกือ หึ เอา อิหยังวะ อะไร เย็นบ่ เย็นสบายไหม
เย็น ดีอ่ะบูตัว
ไม่กลัว
ไม่กลัวมันจริงๆ
ไม่กลัวหรอก
มันเดี๋ยวมาโดดนี่ไง
มันบ่กัด
ที่จะเต็มแล้วไอ้มาได้กินนะ
เต็มหรือยัง
ไม่อยากกินเอาหน้าไม่อยากให้ปะ
บ่กินบ่กิน บ่กินขี้เดียด
เอา
น้ำชาเย็นหนึ่งแก้ว
ไหว
มีบ่ มีน้ำชาเย็นบ่ เอาปูปูเห็นน้องมาด่าบ่ เอา มันลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว
เอาไปเจ็บไหม
น้ำอะไรนะ ชาเย็นเหรอ
ไปเจ็บ
โอ้ย น้ำเปล่าตัวเนี่ยมันเป็นน้ำชาเย็นเนี่ยเนี่ย มาด่าตัวซื่อๆจักบาทเนี่ย
นี่
แก้วแก้วละจักบาท ใส่มาเบิ่งดู
นี่
โอ้ยบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้วพ่อบ่กิน
แก้สิบบาท
เหี่ยวใส่ไป
พอ
บ่แต่อันใดเหี่ยวเหี่ยวใส่แล้วนะอยู่ไหน
เอา
อยู่กะละมังนั่นตัว
ที่ตอนนี้
โอ้ย
ได้ยังมามาก
พอบ่กินแล้วมาด่าเหี่ยวใส่แล้ว มาด่าเหี่ยว <laughs> สีดน้ำใส่พ่อเฮ็ดหยังวะ
เออเอาไหมเอาไหม
เฮ้อเฮ้อมาด่าสีดน้ำใส่
เอาไหมอะไร
กล้องเปียกหมด เนี่ย
ตรงกลางตรงกลาง
ปิดน้ำไว้เนี่ย สงกรานต์จั่งใดเนี่ยมันปีใหม่กดไลค์ให้น้องมาด่าในเร็ว
ปลาตัวใหญ่ให้น้องมาได้ไหม
<laughs> เย็น
ยิ้ม
เย็นสบายไหม
เบา